เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวิดีโอเทปนี้ คณะผู้จัดทำมีความประสงค์ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับการดำรงชีวิตต่อไปด้วยความเชื่อในข้อที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดกับสรรพสัตว์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตนั้น ล้วนมาจากเหตุปัจจัยที่ตนได้กระทำไว้ทั้งสิ้น เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกให้รีบเร่งประกอบคุณงามความดีในส่วนตนและส่วนรวม ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทก่อนชีวิตจะหาไม่ ให้สมกับการได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา
เรื่องราวของบาปบุญมีจริงหรือไม่นี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากคำบอกเล่าของตาเคลิม ซึ่งได้เล่าให้หลวงพ่อจรัญได้รับรู้มาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตาเคลิมอาศัยอยู่ที่บ้านริมคลองแถวฝั่งธนบุรี ต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทาง ภรรยาตาเคลิมชื่อยายวาด มีนิสัยชอบทำบุญให้ทาน ช่วยกิจการงานวัดอยู่เสมอ ซึ่งแตกต่างกับตาเคลิมโดยสิ้นเชิง
มัวแต่ตักบาตรอยู่นั่นแหละข้าหิวตายอยู่แล้ว
เออนะ เดี๋ยวจะหาอะไรให้กิน
ตักบาตรฟังเทศเสียเวลาทำมาหากิน ไม่จะได้อะไรขึ้นมาเลย
ก็ได้บุญยังไงล่ะ
แกจะไปทำไมนักหนาบุญน่ะไอ้ที่เรามีกินมีใช้ร่ำรวยทุกวันนี้มันก็บุญเยอะอยู่แล้วไม่อยากจะรวยกว่านี้อีกแล้ว
ก็มันเฉพาะชาตินี้แล้วนะแล้วชาติหน้าล่ะฮะจะเอาอะไรมาเป็นบุญ
พูดแต่แกก็อ้างแต่ชาติหน้าชาติหน้าแกรู้ได้ไงว่าชาติหน้ามีจริงหรือว่าไอ้คนที่มันตายไปแล้วนะมันมันกลับมาบอกแกฮะ
เฮ้ยแกนี่ไม่เชื่ออะไรเลยนะ พูดแล้วก็ไม่ฟัง เถียงก็ข้างครูไม่อาไปทำกับข้าวดีกว่า
<laughs> เออเวลาฉันพูดอย่างนี้แกก็เถียงไม่ได้สินะเถียงไม่ขึ้นเลยนะ <laughs> เออ โอ้ย เอ้ยไม่มีอะไรขึ้นนี่ก่อน
ถึงจะมีฐานะในขั้นร่ำรวย แต่ตาเคลิมก็ไม่เคยคิดจะแจกจ่ายทำบุญให้ทาน แม้กระทั่งการศึกษาเล่าเรียนของลูกๆ ก็ไม่เคยคิดจะส่งเสริม เพราะถือว่าครอบครัวมีเงินทอง มีที่ดินเหลือกินเหลือใช้ การเข้าวัดของตาเคลิมก็เพียงเพื่อไปเล่นหมากรุกกับพระในวัดเท่านั้น ไม่สนใจการทำบุญหรือฟังธรรมแต่อย่างใด
ยุ่งทีนี้
อ้าวเคลิ้ม ว่าจะไปหาที่บ้านอยู่พอดีเชียว
มีอะไรอ่ะ
ก็ที่วัดเนี่ยนะกำลังจะสร้างศาลาหลังใหม่แทนหลังเก่า นะก็จะมาบอกบุญนะสิ
โอ้ยไปบอกคนอื่นกันเถอะจะเรียกหมากลุก
ก็ไม่เสียเวลาอะไรหรอกนะ จะทำบุญอะไรก็บอกตอนนี้ยังไม่ต้องให้เงินหรอกนะ เออถ้าจะทำบุญก็มีเสาเอ่ย พื้นสังกะสีมุงหลังคา หรือเสื่ออาสนะ ได้ทั้งนั้นเลย
ยังไม่มีตังค์ทำบุญหรอกนะ
แหม ถ้าอย่างแกบอกว่าไม่มีเงินนะนะ แล้วใครที่ไหนแถวนี้จะมีเงินอีก
โอ้ยเสียสมาธิหมดเนี่ยฮะ เนี่ยจะจนอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ย
น่า ช่วยเขาทำบุญหน่อยเถอะ เผื่อเคิมเนี่ยจะคิดออกได้บ้าง สังกะสีสักแผ่น หรือเสื่อสักผืนก็ยังดี
นั่น
อ่าเอาอย่างท่านว่ากันแล้วกันสังกะสีแผ่นหนึ่งเสือผืนหนึ่ง
เท่านี้เองเหรอ แล้วเอาเสาสักต้นไม่ดีเหรอฮะ
แค่นั้นแหละจะเอาหรือเปล่าล่ะ
อ่า
อ่าฮะ โถ่ ลุกไปเลย อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวว่าแกเป็นไรอ่ะฮะ เป็นไรไปไม่สบายหรือเปล่า
อืม
ฮะ
มันมันหน้ามืดเวียนหัวไงก็ไม่รู้นะหนาวหนาวร้อนร้อนด้วย
โอ้โห ทางงานขึ้นไปนอนเถอะไป
อืมไม่ได้แล้วเดี๋ยวเอาของไปวัดไม่ทันเพล
แกจะไปได้ยังไงแกไม่สบายงี้เดี๋ยวก็ตกน้ำตกท่าเป็นลมไปแรงไปหรอก
อืมมันก็จริงนะ งั้น แกช่วยเอาของไปวัดแทนฉันทีสินะ
โอ้ ยไม่ต้องไปแล้ววันนี้ไอ้ของพวกนี้นะให้เด็กๆไปกินไปเถอะ
เฮ้ยไม่ได้นะ ของจะไปทำบุญให้คนอื่นกินได้ยังไง แกไม่ไปก็ตามใจข้าไปเองก็ได้
โถ่ท่านเอ้ย โอ้โถโถโถเอาเอานั่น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 แกนี่มันดื้อจริงๆนะอย่าว่านะเอางี้ เดี๋ยวข้าไปให้ก็ได้นะนะ ขึ้นไปนอนพักซะเถอะไปนะไปไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนไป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 
เอาล่ะ ไม่ต้องไปส่งหรอก แกรีบไปวัดก็แล้วกันนะเดี๋ยวพระท่านจะไม่ทันเพลไปสิ
อ่า ไอ้แกต้องนอนนะ
อ่าน่ะ
โอ้ ไปจริงๆเลยวัดเนี่ย เออเนี่ย
หลังจากถวายอาหารพระเสร็จ ตาเคลิมก็กลับบ้าน ระหว่างทาง พบคนที่รู้จักกำลังลงเรือที่มีชายสองคนมารอรับ ตาเคลิมทักทายโดยที่ไม่ได้นึกถึงว่าหญิงคนนี้ได้ตายไปแล้ว
เอาจะไปไหนกันล่ะ
อ๋อ เขามารับตัวจะพาไปส่ง ตาเคลิ้มจะไปด้วยกันไหมล่ะ
ไปสิไปเข้าไปส่งด้วยคน
ตะเคลิม ตะเคลิม แกจะไปไหนอ่ะ อืม ตะเคลิม ตะเคลิม แล้วแกจะไปไหน ตะเคลิม ไปไหนอ่ะ
หลังจากที่ตาเคลิมพบว่าเรือมาจอดยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่เคยรู้จัก ก็มีชายชุดแดงเข้ามาบอกว่า จะเป็นผู้พาตาเคลิมไปเที่ยวชมสถานที่ต่างในที่นั้น ตาเคลิมจึงเดินตามไป
อ้าว หลวงพี่ มานั่งทำอะไรที่นี่ล่ะ
ก็มารอคนเล่นหมากรุกอยู่ด้วยไงล่ะ เฮ้อ ตั้งแต่ข้าตายมานี่นะ ข้าต้องมานั่งเล่นหมากรุกอยู่คนเดียวนี่แหละมันแสนที่จะเหนื่อยหน่ายแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะ เพิ่มมาก็ดีละ ได้ขาพอดี มา มาลองหมากรุกกันสักกระดานดิ
ดีๆเหมือนกัน ตั้งแต่ท่านมรณะไปนี่ผมก็ไม่มีใครเล่นด้วยเหมือนกัน
อืมอ่า ดี ได้
หลังจากเล่นหมากรุกแล้วชายชุดแดงก็พาตาเคลิมไปดูบ้านเรือนต่างๆ จนมาถึงบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีแต่เสียงด่าทอทะเลาะวิวาทดังออกมาจากในบ้าน ชายชุดแดงบอกให้ตาเคลิมฟังว่า
คนในบ้านหลังนี้ เมื่อเป็นมนุษย์ คอยแต่ยุยงเสียดสีให้ร้ายผู้อื่น ลูกเต้าก็ไม่ยอมให้เรียนหนังสือ ขาดความรู้ เอาแต่สัมมาเลเทเมาทะเลาะวิวาทกันตลอดเวลา ตายแล้วก็ต้องมาอยู่ในที่เร่าร้อนอย่างนี้ คนในบ้านหลังนี้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ศึกษาเล่าเรียนมีวิชาความรู้ อุปนิสัยนอบน้อมสงบเสงี่ยม ไม่ชอบเรื่องทะเลาะวิวาท จึงได้มาอยู่ในที่อย่างนี้
เรามีลูกตั้งเก้าคน ไม่เคยให้เรียนหนังสือแม้แต่คนเดียว น่าเสียดายจริงๆสมบัติทั้งหลายของเราต่อไปคงถูกผลาญหมด
เมื่อมาเห็นของกินวางอยู่มากมาย ทำให้ตาเคลิมเกิดความหิวขึ้นมาเพราะนึกได้ว่าไม่ได้กินอาหารมาตั้งนานแล้ว คนที่นั่งกินอยู่ก็เชิญชวนให้กิน แต่เมื่อตาเคลิมเอาอาหารเข้าปากก็รู้สึกร้อนจนกินไม่ได้ ชายชุดแดงจึงอธิบายให้ฟัง
ของเหล่านี้ เขาทำบุญให้ทานไว้เมื่อเป็นมนุษย์ เขาจึงมีกินในตอนนี้ เมื่อตาเคิมไม่ได้ทำ จะไปกินของคนอื่นได้ยังไงของไกลของมัน นั่นไง ของของยายวาดที่ทำบุญไว้ ยังมีวางอยู่นั่น ของเนี่ยเป็นของยายวาด ตาเคิมถึงจะเป็นผัวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกิน แม้ยายวาดจะใช้เงินทองที่ช่วยหามาด้วยกันทำบุญก็เถอะ แต่ตาเคิมไม่เคยร่วมอนุโมทนากับเขาได้เลย
ตาเคลิมพยายามหาที่หลบฝน แต่ก็ไม่สามารถจะเข้าไปในที่กำบังได้ จนเห็นสังกะสียื่นออกมาแผ่นหนึ่งจึงเข้าไปหลบ แต่ก็ยังไม่พ้นสายฝนที่คล้ายของแหลมชิ้นเล็กๆพัดสาดเข้าทิ่มแทงด้านหลังจนเจ็บปวด ทำให้ตาเคลิมระลึกขึ้นได้ถึงสังกะสีมุงศาลาที่เคยทำบุญไว้
อ่า นี่เป็นสังกะสีที่เราเคยทำบุญสร้างศาลาไว้นี่ เราไม่น่าทำบุญแค่นี้เลย ต่อไปต้องทำให้มันใหญ่เลยทีนี้ ทีนี้ผมไม่ทำแล้วสังกะสีแผ่นเดียวผมจะสร้างทั้งวัดเลย
แน่ใจหรือตะเคิม
นี่ครับ เงินทองที่บ้านเยอะแยะ ผมจะสร้างทั้งวัด คนเดียวเลยไม่ให้ใครเขาหุ้นเลย
แน่นะ ถ้าไม่ทำตามที่พูด ก็เท่ากับเสียสัจจะ บ้านช่องตะเคิมจะไฟไหม้ เงินทองทรัพย์สมบัติที่มีก็จะทิพหายละลายไปหมดสิ้นเข้าใจไหม
ครับ เข้าใจครับ
เอาละถ้าอย่างนั้นก็จะพาไปส่ง ลงไปนั่งในเรือสิ
จากการที่ตาเคลิมหายไปต่อหน้าต่อตา ทำให้ยายวาดคิดว่าเรือล่ม ให้คนลงงมค้นหาศพก็ไม่พบ และไม่มีใครเห็นตาเคลิมและเรืออีกเลย ยายวาดจึงคิดว่า ตาเคลิมได้ตายไปแล้ว แม้ยังไม่พบศพแต่เมื่อครบเจ็ดวัน ยายวาดก็เตรียมทำบุญอุทิศให้ตาเคลิม
ใช้พวกเนี้ยมันก็เรือเกลือ เฮ้ย อืม มันตะเคลิ้มนี่ฮะ เฮ้ยเด็กๆมาช่วยกันหน่อยแล้วพ่อเองกลับเด็กเด็กเอ้ยมาช่วยกันหน่อย เฮ้ย ตะเคลิ้มตะเคลิ้ม โอ้ย ไปไหนมานะเนี่ยเป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้าง ฮะ น้ำอ่ะไปไปเอาน้ำมาให้ทีเร็วเข้า โอ้ยเป็นยังไงบ้างหายไปไหนมาตั้งหลายวันฮะโอ้ย อืม เอาเอาเอาช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันโอ้ยช่วยกันยกไปโอ้ยช่วยกันยกไปโอ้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 ย โอ้ยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
หลังจากได้กลับมาบ้านอีกครั้ง ตาเคลิมก็คิดจะสร้างวัดตามที่ได้ให้สัญญาไว้ โดยไม่ยอมเข้าหุ้นร่วมกับคนอื่นหรือคิดจะสร้างวัตถุสิ่งอื่นเลย
บาปบุญเนี่ยมีจริงหรือไม่เนี่ยน่าคิดนะคะท่านผู้ชมคะผู้รู้นะคะท่านบอกไว้ว่าบาปบุญคุณโทษเนี่ยผู้ที่จดบันทึกเอาไว้ไม่ใช่ยมพบาลมาจดนะคะแต่ไอ้ที่จดนั้นก็คือจิต จิตเนี่ยนะคะเป็นผู้จดอารมณ์ทุกกระเบียดนิ้วไม่ขาดเลยนะคะ พอเราตายไปเนี่ยนะคะวิญญาณออกจากร่างของเราไปแล้วเนี่ยมันก็ตีแผ่ขยายออกมาเป็นการชดใช้กรรมไปนะคะถ้าหากว่าเราทำดีเนี่ยเราก็ไปสวรรค์แต่ถ้าหากว่าเราทำชั่วก็ลงนรกแน่นอนค่ะมีเรื่องจริงของชายผู้หนึ่งนะคะชื่อตาเคลิมเรื่องเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบกว่าปีมาแล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจพุทธศาสนิกชนได้เป็นอย่างดีก็วันนี้ก็จะขอนำมาเล่าในวันนี้ค่ะกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
อ่าขอเจริญพร
ถามว่าในที่สุดตาเคลิ้มเนี่ยเมื่อไปทัวร์นรกได้จริงๆแล้วนะคะแล้วก็เมื่อกลับขึ้นมาตาเคลิ้มเนี่ยเขาตั้งใจเขาสัญญาไว้ว่าเขาจะสร้างโบสถ์ไม่ทราบว่าพอกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ยเขาได้สร้างโบสถ์ตามที่ให้สัจจะไว้หรือเปล่าคะ
ตะเคลิ้ม จะสร้างวัดสร้างวัดรวบรัดให้สั้น ให้ลูกชายไปติดต่อที่โน่นที่นี่มีแต่เขาสร้างไว้แล้วแล้วก็มีพระอยู่องค์หนึ่งมารับเงินตะเคลิ้มไปก็เป็นจำนวนห้าแสน เอาไปวางประจำจะซื้อที่หายไปเลย
พระเหรอคะ
พระหลอกแก ร้านในกรุงเทพนี่นะจะจะออกชื่อเลยไม่ออกชื่อบอกจะไปสร้างวัดให้
อืม
แล้วก็หายไปเอาเดี๋ยวมาองค์เนี้ย เอาไปให้ไปห้าแสน
อืม
ก็หายเงียบไปอีกเออเราจะไปสร้างวัดยังไง ในสุดก็ฝันฝันว่ามีหลวงพ่อองค์หนึ่งชื่อจรัญอยู่สิงห์บุรี
อืม
เลยก็ให้ลูกมาสืบสาวราวเรื่องดูบอกองค์นี้จะช่วยได้จะช่วยสร้างวัดได้บ้างก็ไม่รู้เลยก็ลูกก็มา มาสิงห์บุรีก็สืบทราบมาเรื่อยๆมีพระชื่อจรัญไหมเลยก็ไปเจออาตมาที่วัดแจ้งพรหมนครจังหวัดสิงห์บุรี ลูกก็มารายงานให้ทราบบอกว่าในเรื่องราวเป็นอย่างนี้ไม่รู้จักกันเลยเลยก็บอกว่าเอาละหลวงพ่อครับถ้ายังไงนิมนต์ไปบ้านหน่อยพ่อจะคุยด้วย พูดอย่างนั้นบอกตกลงแต่ผลท้ายก็นัดไป ตอนนั้นถนนเอเชียถนนอะไรไม่มี
ค่ะ
ก็ไปจอดฟักโน้นจอด ตะวันตกนี่ที่วิ่งเข้าอ่างทองไปถนนชลประทานเลยก็สี่โมงแล้วนะ
แล้วนั่งเรือ
บอกเอ๊ะจะไปฉันเพลทานแล้วเนี่ยรถแท็กซี่เราก็ขึ้นรถไปกับเขาเราก็หลับไปเลยนะรถเสียมั่งอะไรมั่งกุกกักไปถึงบางขุนศรีต้องลงเรือไปอีกลงเรือไปบ้านนี่ออกจากวัดพวันสี่โมงไม่น่าเชื่อฉันเพลทันแล้วก็ไปคุยก็โยมเคลิ้มก็เล่าให้ฟัง บอกอาตมารับไม่ได้แล้วที่จะสร้างวัดเนี่ยเดี๋ยวเอางี้ไหม วัดกำมวันกำลังสร้างโบสถ์เอาไหมไม่เอา แล้วก็ตรงบ้านเก่าเนี่ยเขาจะสร้างวัดถือว่าศรีพรหมประสิทธิ์ มีที่ดินแล้วยังมีแล้วเขาจะสร้างกุฏิสร้างโบสถ์ไม่เอาต้องซื้อที่ดินท่านช่วยหน่อยได้ไหมผมให้ร้อยล้าน
อ่า
ให้ท่านไปหาที่ดินเอ๊ะเราทำไม่ได้ แล้วเรากำลังติดขัดอยู่อย่างนี้เราจะไปซื้อที่ดินไหนสร้างวัดทั้งวัดก็คงไม่ได้ แล้วก็ตะเคลิ้มก็รับปากเข้ามารวบสรุปใจความอาตมาไปเที่ยวหนึ่ง ก็รับปากแกไม่ได้ รับปากไม่ได้แกก็ไปเที่ยวหาแกไม่ยอมเข้าหุ้นเข้าส่วนอาตมาก็บอกนิยมร้อยล้านเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลดีกว่าแล้วก็สร้างวัดไปไปผสมกับเขาวัดละแสนสองแสนจะได้เยอะนะ ไม่ยอมไม่ยอมในเวลาการต่อมาศพก็ตั้งบนบ้านนะไม่ช้าไฟไหม้บ้านตะเคลิ้มหมดเลยนะ
แปลว่าตาเคิมตายเหรอคะในที่สุด
ตา ตายตายแล้วไฟไหม้บ้าน
อ๋อตาย แล้วก็ไฟไหม้บ้าน
ไฟไหม้บ้านเลย ไหม้บ้านหมดเลยเนี่ยอาตมาเนี่ยเสียดายเหลือเกินอยากจะได้เรือลำนั้นมาลูกเขาให้แล้วเราก็เผลอไปเลยเขาขายไปซะ เลยบ้านช่องไม่มียายวาดก็ต้องจำเป็นไปสร้างโบสถ์ไปสร้างโบสถ์ก็ไปเข้าหุ้นตามที่จะมากล่าว
อ๋อ ค่ะ
แต่กว่าจะไปถึงขนาดนั้นสมบัติก็หมดแล้วลูกมันไปผลาญหมด
อืม
ลูกก็ไปแจกกันหมดเลยดังที่กล่าวแล้ว
อืม
นี่สรุปใจความเพียงเท่านี้